สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพ กะแน นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและโครงข่าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอหลักการทำงานของวงจรการกลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ อย่างแรกเรามาดูที่วงจรกำลังก่อนเลยนะครับ ประกอบไปด้วยฟิวส์แมกเนติกสองตัว โอเวอร์โหลด แล้วก็มอเตอร์นะครับ หลักการทำงานของการกลับทางหมุนมอเตอร์ก็คือการกลับคู่สายนะครับ ดูที่แมกเนติกตัวที่หนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าต่อตรงตามเฟสเลยนะครับ ลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม เข้าที่โอเวอร์โหลดเลยครับ ส่วนแมกเนติกตัวที่สอง จะเห็นได้ว่าเราดึงไฟมาจากลายหนึ่งผ่านแมกเนติกตัวที่สองและเข้าที่ลายสามนะครับ และเราดึงจากลายสามผ่านแมกเนติกตัวที่สองเข้าที่ลายหนึ่งนะครับ นี่คือการสลับคู่สายนะครับ แมกเนติกสองตัวนี้จะทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับ หากทำงานพร้อมกันจะเกิดการลัดวงจรนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการทำวงจรควบคุมขึ้นมาเพื่อแบ่งการทำงานของแมกเนติกนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าวงจรควบคุมมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่อย่างแรกมีฟิวส์ สวิตช์โอเวอร์โหลด สวิตช์พุชบัตตอม N เอ็น ซี เอ็น โอ แล้วก็ Contact Magnetic แล้วก็หลอดนะครับ มาเริ่มการทำงานเลยนะครับ กดสวิตช์ Start หรือสวิตช์ เอส สอง นะครับ จะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าไหลโดยตรงผ่านเข้ามาที่แมกเนติกเลยนะครับ และทำให้แมกเนติก เค หนึ่ง ของวงจรกำลังทำงานด้วยครับ ทำให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา จะเห็นได้ว่า contact ตัวนี้จะทำหน้าที่คงสถานะการทำงานของแมกเนติกไว้นะครับ เราถ้าหากเราต้องการกลับทางหมุนมอเตอร์ให้เรากด reset ก่อนนะครับ และกดที่สวิตช์ เอส สาม จะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าไหลจากสวิตช์ เอส สาม ผ่านสวิตช์ เอส สอง และผ่าน contact เข้าที่แมกเนติกตัวที่สองนะครับ แมกเนติกตัวที่สองทำงานในวงจรกำลังก็จะทำงานด้วย ส่งผลทำให้มอเตอร์หมุนกลับทางไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เค สอง ทำหน้าที่คงสถานะการทำงานของมอเตอร์ไว้ครับ ของแมกเนติกไว้ หากเกิดการ overload หรือกระแสไฟฟ้าเกิน หรือแรงดันเกินนะครับ จะเห็นได้ว่าสวิตช์ของสวิตช์ overload นั้นจะทำงานและส่งผลทำให้หลอดแสดงผลว่าเกิดการ overload ขึ้นนะครับ หากผมทำตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ